คลิปนี้เรามาดูกันดีกว่าครับว่า Gmail ที่เราใช้อยู่ปัจจุบันนะครับ มีคนอื่นแอบเอา Gmail ของเราไปใช้งานหรือไม่นะครับ หรือว่ามีคนที่แฮ็ก Gmail เราไปหรือยังนะครับ ลองใช้วิธีนี้ตรวจสอบและนำเขาออกจากระบบได้นะครับโอเคเนาะ ให้เรานะครับเข้าไปที่ Gmail ก่อนเลย Gmail ตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับกดไปที่ไอคอนรูปโปรไฟล์ของเราตรงนี้ ในกรณีที่เรามีหลาย Gmail นะครับ เพื่อนๆก็เลือก Gmail ที่เพื่อนๆต้องการตรวจสอบก่อนนะครับ เลือกเสร็จแล้วนะครับ ให้เรากดไปที่จัดการบัญชีของ Gmail ที่เราต้องการตรวจสอบเลย จากนั้นนะครับ ตรงแถบข้างบนตรงนี้นะครับ ให้เราเลื่อนไปข้างหลังนะครับ เลื่อนเลื่อนจนถึงหัวข้อความปลอดภัยนะครับ ให้เรากดไปที่ความปลอดภัยเลย และทำการเลื่อนลงมานะครับ เลื่อนลงมาข้างล่างเลย มันจะมีให้เราตรวจสอบเลยนะครับว่า Gmail ณ ปัจจุบันนะครับ Gmail ตัวนี้มีใครที่แอบเข้าใช้งาน หรือว่าล็อกอินเข้า Gmail ของเราบ้างนะครับ มันจะบอกตรงนี้เลย ก็ตรงนี้จะเป็นภาพรวมนะครับ ให้เรามากดตรงที่จัดการอุปกรณ์ตรงนี้เนาะ โอเคครับ จากนั้นนะครับมันจะมีรายละเอียดทั้งหมดเลยว่ามือถือนะครับ หรือว่าคอมพิวเตอร์เครื่องไหนที่แอบเอา Gmail ของเราไปใช้บ้าง หรือว่าจะเป็นเราเนี่ยแหละที่ไปล็อกอินในเครื่องอื่นนะครับ ก็ลองดูให้ดีเนาะ ถ้าเพื่อนๆคิดว่าอันไหนนะครับที่ไม่ใช่เราแน่นอนแหละที่ไปล็อกอิน Gmail นั้นนะครับ เราก็สามารถนำ Gmail นะครับออกจากอุปกรณ์ที่ล็อกอิน Gmail เราได้ด้วยนะครับสำหรับวิธีการนะครับ สมมติว่าอันนี้เนาะเป็นมือถือนะครับ เครื่องที่ผมไม่เคยใช้งานเลย แต่มือถือเครื่องนี้นะครับแอบไปใช้ Gmail ของผม ผมก็จะใช้วิธีนำอุปกรณ์เครื่องนี้นะครับออกจากระบบ Gmail ของเรา ให้เรานะครับกดไปที่จุด3จุดตรงนี้เลย จากนั้นนะครับให้เราออกจากระบบจากตรงนี้ได้เลยนะครับ กดตรงนี้เลยครับ ออกจากระบบ โอเคครับ จากนั้นนะครับให้เรากดออกจากระบบตรงนี้ได้เลย จากนั้นกดตกลงนะครับ โอเค เพียงแค่นี้นะครับ เราก็จะเตะอุปกรณ์ที่เราไม่คุ้นเคยนะครับ ออกจากระบบของ Gmail เราแล้ว แต่ผมจะแนะนำนะครับว่าถ้ามีคนแฮ็กบัญชีของเราจริงๆนะครับ การออกจากระบบเพียงเท่านี้นะครับ อาจจะไม่เพียงพอนะครับ เรายังไม่รู้เลยเนาะว่าเขาเอารหัสผ่าน Gmail เรามาจากไหน เขาอาจจะกู้รหัสผ่าน Gmail ได้นะครับ ฉะนั้นวิธีการแก้และป้องกันได้ง่าย ๆนะครับ คือแนะนำให้เพื่อนๆนะครับ ไปเปลี่ยนรหัสผ่านใหม่เนาะ ตัวนี้จะช่วยได้เยอะเลยนะครับ ให้เรากด back ตรงนี้เลย กดปิดตรงนี้ก่อนเนาะ ให้เรานะครับเข้าไปที่รูปไอคอนโปรไฟล์ของเราตรงนี้เหมือนเดิมเลย และกดจัดการบัญชี Google นะครับของบัญชีที่เราคิดว่าเราโดนแฮ็กนะครับ จากนั้นกดไปที่ตรงนี้นะครับ ข้อมูลส่วนบุคคลตรงนี้เลย และเลื่อนลงมานะครับ มันจะมีรหัสผ่านตรงนี้อยู่ ให้เรากดไปที่รหัสผ่านเลยครับ โอเคครับ จากนั้นนะครับให้เราป้อนรหัสผ่านปัจจุบันของเราเข้าไปเลย ใส่รหัสผ่านปัจจุบันเสร็จแล้วนะครับ ให้เรากดถัดไปได้เลยครับ จากนั้นนะครับให้เรากำหนดรหัสผ่านใหม่ให้เรียบร้อยนะครับ กำหนดรหัสผ่านใหม่เสร็จแล้วนะครับ ให้เรามายืนยันรหัสผ่านใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ กดตรงนี้เลย ก็ใส่ให้เหมือนรหัสผ่านข้างบนนะครับ ที่เราได้กำหนดไว้ โอเคครับ และเมื่อเรานะครับกำหนดรหัสผ่านใหม่ และใส่ยืนยันรหัสผ่านใหม่เสร็จแล้ว ให้เรากดเปลี่ยนรหัสผ่านตรงนี้เลยครับ โอเคครับ เพียงเท่านี้ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับวิธีการเปลี่ยนรหัสผ่านใหม่นะครับ ก็แนะนำอีกอย่างหนึ่งนะครับ ให้เราเช็คตรงนี้อีกหนึ่งทีเนาะ ให้กดปิดก่อนนะครับ ตรงนี้ โอเคครับ ให้เพื่อนๆนะครับ มากดตรงที่ข้อมูลส่วนบุคคลตรงนี้นะครับ จากนั้นเลื่อนลงมา มันจะมีตรงนี้นะครับ เบอร์โทรศัพท์ของเรา ให้เพื่อนๆลองตรวจเช็คก่อนเนาะว่าเบอร์โทรไหนไม่ใช่เบอร์โทรที่เราใช้งานจริงๆนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดคนที่แอบแฮ็ก Gmail ของเรานะครับ ไปใส่เบอร์โทรของเขา เขาก็จะมีโอกาสนะครับที่จะกู้รหัสผ่าน Gmail ได้ ในกรณีที่เราได้เปลี่ยนรหัสผ่านไปแล้วนะครับ ให้เรากดไปที่เบอร์โทรศัพท์ตรงนี้เลยเนาะ โอเค ก็ให้เพื่อนๆดูเนาะว่าเบอร์โทรศัพท์ไหนที่ไม่ใช่เบอร์โทรศัพท์ของเรานะครับ ก็ถ้าเจอเบอร์ที่ไม่ใช่แล้วนะครับ ให้เรากดไปที่เบอร์นั้นได้เลย กดเลือกเบอร์นั้นได้เลยนะครับ จากนั้นนะครับ กดลบตรงนี้เลย ลบหมายเลขโทรศัพท์นี้ออกจาก Gmail ของเราไปเลย จากนั้นกดนำหมายเลขออกตรงนี้เลย โอเคครับ มันก็จะขึ้นว่าลบหมายเลขโทรศัพท์ออกแล้วนะครับ ก็ถ้าเจอเบอร์ที่เราไม่คุ้นตาเนาะ เพื่อนๆก็ไล่ลบให้หมดนะครับ ตรงนี้ก็จะช่วยเพิ่มความปลอดภัยให้กับ Gmail ของเราได้เยอะเลย ก็บัญชี Gmail นะครับเป็นส่วนสำคัญมากในปัจจุบันนะครับ ถ้าใครที่รู้รหัส Gmail ของเรานะครับ และสามารถแฮ็ก Gmail ของเราเข้ามาได้ เขาก็อาจจะนะครับสามารถเข้า Facebook หรือว่าเข้า Account ต่างๆ ของเราได้นะครับ ที่เราได้ผูกกับ Gmail ไว้เนาะ อีกทั้งนะครับตรงนี้สำคัญและอันตรายมากเลยคือแอปธนาคารต่างๆนะครับ ถ้าเขารู้ Gmail ของเรา เขาก็อาจจะรู้ข้อมูลบางอย่างของเราได้เนาะ ตรงนี้ก็ป้องกันและระมัดระวังให้ดีนะครับ โอเคครับ เบื้องต้นก็ประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆก็ลองไปเช็คกันดูได้นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้เพื่อนๆนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ